กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงบุกบันมาหอดทงไฮทงหน้าครับผมตามน่ะสีมา ถามเจ้าคลิปเนาะครับผมเพื่อว่าได้เอาตัวเลขก็ไปแบ่งปันให้พี่ให้น้อง เมื่อนี้น่ะสีพอลงมาทงหน้าครับผมพอเที่ยงก็เลยบุกบันตามลงมาทงหน้าคือกันเพราะว่าอยากได้ตัวเลขเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเนาะเอาไปฟังมึงน้ำกันว่าน่ะสีเพิ่นฝันนะเด้เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วฝันดีนะมาสั่นแต่ว่าดีแล้วจะได้เลขตัวใดแบ่งปันให้พี่น้องเขาต้องไปฟังจากปากน่ะสีพร้อมๆกันเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับน่ะสี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้มื้อนี้ใส่ชุดดำนะมื้อนี้
อืม
เอาว่าเว้าสู่ฟังเนี่ยเอาว่าฝันว่าจังไดเกาะงวดนี้
โอ้ยมันมื้อคืนมันพระใหญ่เมื่อวานนี่ล่ะ เสียอันนั้นขอเพิ่นสวดมนต์แล้ว แล้วก็ขอเพิ่นอธิษฐานขอตั้งจิตอธิษฐานขอนำท่านพระภูมิเจ้าที่เทวรา ท่านพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางกับเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบนโลกนี่ล่ะก็ได้ฝัน ว่าไปขายของนี่ล่ะ ไปขายของบัดนี้ก็ได้ปวดเหี่ยว ก็ได้บอกลูกพี่จอดให้ลงไปเหี่ยว บัดนี้ สะพัดไปพ้อ เห็ดปวก
อ๋อเห็ดปวก
มี มีแต่เห็ดปวกไอ้ต่อยได้
โอ้
ได้แต่เห็ดปวก เห็ดปวกอย่างเดียวบ่ได้ตัวอื่นได้
เต็มมะยะเลย
อุ้ยเอิ้นพ่อใหญ่ยามมาอันเอาพ่อใหญ่เห็ดปวกดอกบักใหญ่เป็นเขาอันเป็นอันบักเต็มจังพานอยู่โพนได้
โอ้
เออ
โคตรกับศูนย์
เออ
โคตรกระสุน
เฮ็ดกับห้าปวกกับแปด058ว่าหัน 805
เออ บ่ อันมันน้ำหาน้ำหกอัน
เอาเว้าให้จบก็จะค่อยแปล
เห็ดนั่น เห็ดน่ะมันน้ำหานั่นหก
เอออย่ามาหัวซ่าข่อยขอแปลให้
เออ ก็พอดีได้เห็ด ก็เลยว่าพ่อใหญ่ย่าเอาถุงมาใส่เห็ดแนวว่าซั่นข่อยบ่มีเห็นถุงใส่ข่อยก็ได้ใส่เสื้อ แนวบ่ได้เอาถุงไปนำข่อยก็ถอดเสื้อขึ้นข่อยก็ใส่เต็มก็เต็มถุงเสื้อนี่
โอ้ เต็มพงเสือเลย
เออเต็มพงเสื้อบ่แม่นเต็มถุงเสื้อเต็มพงเสื้อมีแต่เห็ดปวกอย่างเดียวบ่มีเห็ดปวกเห็ดอย่างอื่นได้
โอ้ย
เออ อธิษฐานขอเพิ่นเมื่อคืนนี่ล่ะ
เจ้าตัวเลขได้เสี่ยงไหมบ่มีตัวเลขเสี่ยงบ่
บ่ได้เสี่ยงเพราะบ่เคยได้ฝันบ่ได้ฝันเฮาแต่มาฝันเมื่อคืนนี้
โอ้วีคนี้เขาก็ฝัน
เฮาแต่ฝัน
ขอเพิ่นก็เลยฝันให้เพิ่นก็เลยได้ฝันเลยบัดนี้
ก็ได้ฝันว่าได้ไปเห็ดปวก เก็บเห็ดปวกเห็ดปวกอยู่โพน ก็เลยเอาบ่มีถุงใส่บอกพ่อใหญ่เอาถุงมาใส่เห็ดปวกแหน่พ่อใหญ่ก็บ่ถุงมาใส่ก็ได้ใส่โพงเสื้อเจ้าของนี่
<laughs> เฮ็ดตรงเสียแล้วก็ใส่เต็มว่าเนี่ย
เออ
สิแปลว่าจังไดแนวนี้
กะแปก็สิยากหยัง เห็ดมันก็น้ำหาน้ำหกกันปวงกับ8 8 5 8 6หั่นล่ะสองตัว
เฮ็ดห้าเฮ็ดหก
โคตรอะไรศูนย์
เออ
ปวกก็คือแปด
เออ
โอ้ปวกนี่ก็ปอป่าเนาะเป็นแปดเนาะเฮ็ดก็ห้าก็หก
เออ มีแต่เห็ดปวกอย่างเดียว
โอ
มันนี่ได้อยู่โพนได้พี่น้องได้อยู่โพน
้ คนจะบ่เป็นศูนย์บ่คือ <laughs> คุณว่าบ่
จักบ่ฮู้แล้วเนาะ จักเป็นศูนย์เป็นหยังล่ะเอา
เอาจังสิเอาส่วนตัวน่ะสีนี่คิดว่าน่าจะตีเป็นตัวใด
ข้อยก็เอาตี086นั่นแหล้ว
086แหน่ก็มีศูนย์ดีๆอยู่เนาะ
กับ 85เท่านั้นล่ะ
085 086วันซะ
เออ
อ๋อ
เท่านั้นล่ะ
085 086เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่ากะแม่นอยู่เด้อครับ ตอนนั้นพอเที่ยงไปถามตั้งแต่ต่อวีคที่ว่าหวยออกนะซีเพิ่นบอก05เต็มๆนั่น ก็ว่าบ่ได้ฝันว่าซั่น พอดีมื้อคืนนี่เป็นวันพระเนาะ
เมื่อคืนวันพระก็ได้ สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานขอเพิ่น ขอเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดประจำวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2565ก็เลยเฮาตามมาฝันนี่ล่ะ
โอเคเลยบัดนี้ฝันอีหยังต่ออยู่บ่บัดนี้
บ่ฝัน
โอ้ฝันว่าจะได้เห็ดปวกก็เลยตื่นเลย
อืม
โอ้ แต่ว่าน่ะมีแต่ดอกใหญ่
แม่น
ๆอ๋อ
นี่ดอกไงดอกจูมดอกบานซับกัน
ก็สมเฮาขออยู่เนาะก่อนจะนอนเนาะ
อืม
สมว่าขอว่าให้เพิ่นมาบอกนั่นบอกนี่เนาะ
แม่นเพราะว่าบ่ได้ฝันจักเทื่อเฮาก็มาฝันนี่ล่ะ
เพราะว่า ตัวเลขมันจะถือมันต้องแปลจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมเพิ่นจะบ่บอกเป็นตัวเป๊ะๆดอก ตัวเป๊ะๆนี่ยากจะถือส่วนมากก็จะมาในแนวปริศนาจังซี่
เห็นบ่งวดวังหันนั่นเห็นบ่05นั่น ฝันว่าเขาแทงมือเห็นบ่ล่ะ
เนาะ
แทงมือเป็นอันแทงนิ้วนางอันหูเฮ็ดจงโปงอยู่เห็นบ่05ตัวเดียว เออ FC กับ51กับ05เห็นบ่ล่ะ ก็หาเด็กวังหันมี50กับ51เนาะ
แม่น
กับเลขหมา97ผัดเขา50
เห็นบ่ครับท่านผู้ชม
เลข 3ตัวงวดวังหัน
จะบ่ค่อยได้ตรงๆดอกบ่มีไผดอกเพิ่นสิมาเขียนให้ง่ายๆบอกตามตรงสรรพภูมิเจ้าที่เพิ่นก็ มีการปิดบังแล้วแต่ท่านผู้ชมจะมีโชคมีลาภแต่ว่าแปลนาสีนี่เพิ่นก็มักจะฝันแม่นแล้วก็แปลก็ ค่อนข้างถูกบ้างบ่ถูกบ้างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ยอมรับอยู่ว่าเพิ่นแปลให้อีหลีครับเป็น5150แต่ว่ากลับไปกลับมาก็คงจะถูกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่างวดนี้ ฝันว่าได้เก็บเห็ดปวกนี่ ก็ต้องแปลว่าเป็น8586คือว่านะครับอยู่โพ่นโพ่นก็เป็น0 8 086 085หรือว่าท่านผู้ชมจะแปลเป็นแนวใดก็อย่าลืมด้วยครับเขียนคอมเมนต์ใต้คลิป
ก็แปลเบิ่งแต่ว่ายายก็แปลนี่ล่ะ85 86เท่านั้นล่ะ อันไผสิเอา3ตัวก็เอา0ใส่
สิใส่ให้ใส่เป็นหลักร้อยแม่นบ่
แม่น
คันใส่หลักสิบเด้
ก็แล้วแต่สิหมุนเอา860หรือว่า086ก็ได้ ก็แล้วแต่
ก็ได้คือเก่า
เออ
เพราะว่าเฮาหมุนสามารถหมุนเล่นได้เนาะ
แม่น
หรือว่าตัดเลนกับ85
แต่ว่ายายบ่หมุนดอกยายบ่เคยซื้อเลขหมุนซื้อตรงตรงๆเลย
นั่น คันว่าตรงๆเฮาก็ซื้อ8586ครับ
เท่านั้นล่ะงวดวังหันยายก็บ่ซื้อหมุนดอกซื้อ50 51 97เท่านั้น3ตัวยายก็ถืออยู่งวดวังหัน ถือ50นั่นล่ะได้บาทละ50งวดวังหัน
8586เลขงามเด้อครับ เลขงามเด้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะเอาครับผมขอขอบคุณนาสีครับผม
จ้า
บุกบันมาหอดตรงไห้ตรงหน้าเนาะเพื่อว่าอยากได้ความฝันอยากได้ตัวเลขไปแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ก็ได้สมดังปรารถนาอยู่ดีครับท่านผู้ชมเพิ่นอธิษฐานเพราะมันขึ้นเป็นวันพระ อธิษฐานแล้วก็ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดปวกอยู่โพ้น ได้มีแต่ดอกใหญ่ๆเอาเสือใส่ตรงเสือเลยครับท่านผู้ชมบ่มีแนวใส่ก็ใส่ตรงเสือกลับมาเลยเนาะก็ตีให้เป็น85 86ถ้าไผมัก3ตัวก็โพ่นก็น่าจะเป็น0 085 086ถ้าบ่มักก็85 86นะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแค่มีของเฮานะครับผมเนาะขอบคุณครับน้าศรีขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้าศรีประจำของงวดวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2565เนาะครับผมเนาะเพิ่นฝันว่าได้เก็บเห็ดปวกปวกกับเป็น8เห็ดนี่ก็บ่หากับ6คนว่าน้ำหาน้ำ6เลยแปลให้เป็น85 86แต่พาไผมักเลข3ตัวให้เอา0ใส่เด้อเพิ่นว่าเอา0ใส่หลักร้อยเป็น085 086ถ้าว่าหลายบ่หลายนะครับท่านผู้ชมเพราะเลข85 86เป็นแค่2จุดเอง แต่ว่าให้มักเลข3ตัวก็แล้วแต่ท่านจะพิชมจะพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะก็ยังน่ะสีบอกแล้วครับว่าเลข0ใส่เพราะว่ามันเก็บได้อยู่โพ้น เอาครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมเอาสมุดปากกามาเขียนไว้จดไว้ครับผมว่าเหลืออีกอยู่หลายมือหรือว่าท่านใดแคปหน้าจอเป็นก็แคปไปตะเบิงครับผมแต่พอเที่ยงว่าถ้ามีสมุดเราจดไว้นี่เฮาอยากเบิ่งยามไหนเฮามาเปิดเบิ่งมันจะเห็นทันทีเลยครับแคปหน้าจอนี่บางครั้งยังลืมเด้พอเที่ยงว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel และสตาร์ channel ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของนาสีของงวดวันที่16นะครับผมเนาะให้เป็นตัวเลขของเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวหรือว่าเลขท้ายของ2ตัวล่าง ก็ให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีตลอดไปโชคดีโชคหมานกับตัวเลขให้ถูกหวยรวยเบอร์จับได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ภาพบรรยากาศทงไฮทงหน้ายังมือแรงครับผม งามอยู่เด้พอเที่ยงว่า